ข้อ 78 ฎีกาสาลยิกสูตรว่าบทว่าหัตถยมัญชุสายะ คือซึ่งวาจาที่ไม่ควรจะใฝ่ใจเก็บไว้ เพราะเป็นวาจาไม่มีประโยชน์ บทว่านปเทสัง คือปราศจากที่อ้าง คือสูตรว่าคำอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในสูตรโน้นดังนี้ บทว่าอปริเฉทังคือปราศจากกำหนด ก็วาจาย่อมเป็นวาจาปราศจากกำหนดด้วยประการใด พระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่าสุตังวาดังนี้เป็นต้นเพื่อจะแสดงประการนั้น บทว่าอุปารัมพังคือคำอันเป็นอนุโยคสูตรหรือชาดกที่เว้นจากความประกอบด้วยพาหิรกถาอันตนยกขึ้นไว้แล้ว พระธรรมกถึกไม่เท้าถึงข้อความอันเป็นโครงของสูตรหรือชาดกนั้น กล่าวแต่คำที่เป็นภายนอกจากสูตรหรือชาดกนั้นอย่างเดียว บทว่าสัมปัชชิตวาคือถึงซึ่งความงอกงาม บทว่าบเวนิชาตาวะคือรากแห่งไทรอันเป็นเชื้อสายนั่นแลย่อมงอกขึ้น บทว่าอาหริตวาคือนำมาแม้ซึ่งคำอื่นจากสูตรที่ตนยกขึ้นแล้วให้เป็นวาจาประกอบด้วยสูตรนั้นด้วยสามารถแห่งอันซักถามอุปมาและเรื่อง บทว่าชานาเปตุงมีความว่าพระธรรมกถึกใดสามารถจะยังผู้ฟังให้รู้ได้ว่าสูตรนี้มีเนื้อความเท่านี้ พระธรรมกถึกนั้นจะแสดงก็ควรอยู่ พระธรรมกถึกนั้นคือผู้เห็นป่านนั้นแม้แสดงมากก็ควร บทว่านัตถสันหิตังคือไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนและบุคคลเหล่าอื่น